เดี๋ยวหนู หนึ่งสอง เฮ้ย เราแต่ด้านล่างตรงพื้นกันไหม แต่ด้านล่างตรง
เดี๋ยวขอต่อ เดี๋ยวจะมาต่อตรงหูนะอุ้ยอันไหนสีแดงโอ้โหนี่แล้วก็อันนี้มันก็ จะตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้อ๋อ มาตัวไหนดู
เก่งมากค่ะ
มาไหนโอเคมานี่ดูจะถูกไหม
อ้าวถูกหรือเปล่า
มานี่ถูกไหม ถูก
เดี๋ยวหนูต่อตรงพื้นหนูต่อเลย
เดี๋ยวต่อตรง
โอ้โห
วันนี้ขอต่อด้วยก็ไม่ได้จ้ะ
เอาต่อสิต่อที่แผ่นกระดานเลยต่อที่แผ่นกระดาน
ที่แผ่นกระดานมาหนูต่อให้มาหนูต่อให้
มันนี่ก็ต่อ
หนูต่อให้มา
อันนี้ไงลูกอ่ะ หนูถอยถอยอย่าให้ปนกันเออถอยไปอย่าให้ปนกัน
ก็ถ้าจะไม่ได้เดี๋ยวหนูจะไม่ต่อด้วย ก็
เอาต่อคนละอันเลยเอาต่อคนละอัน
ถ้าใช้หนูต่อนะก็ถ้าต่อผิดนะหนูจะไม่เล่นด้วย ก็ห้ามช่วยหนูต่อนะ ใช่ไหม ไม่ต้องมาใช้หนูอีกนะ
แล้วใช้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องใช้มาช่วยต่อเลย
ก็ไม่มีน้ำใจเลย ไม่มีน้ำใจช่วยเลยเหรอ
หนูไม่ช่วยตัวต่อเองได้นะ
นิสมาเก่งแล้วไม่ต้องช่วยหรอก
ถูกตั้งเลยนะมาตัวนะ
ถูกต้อง
โค้งโค้งเอาโค้งโค้งไว้
นี่ของโค้งอยู่
เย้ไม่ใช่ เสร็จแล้วสวาแพ้ นี่ไง นี่ไงลูก
เอาอันใหม่อันใหม่ อันใหม่ไปต่อ
อันนี้นี่
เอาเร็วไปนั่ง
ปึ๊บ
เอาอย่าเทใกล้นิสันวาสิเดี๋ยวมันปนกัน
หนึ่งสองสาม ก็ ตัวห้ามเอาอันนี้กลับบ้านนะ เพราะอันนี้มันของน้อง โอเคไหม พูดก่อนไม่มีหางเสียง มาค่ะตัวตอบผิด
เอาหนูต่อหนูต่อ เขายังไม่ได้ถามเลยหนูไม่ต้องไปบอกหรอก เดี๋ยวก็พูดมาก เอาต่อของหนูไปก่อนของหนูรถพยาบาลอะ ต่อรถพยาบาลไปก่อน
อย่างนี้ก็จะเหยียบรถพยาบาล
ก็อันนี้ นี่กับนี้ อันนี้แต่ช้าง การติงเต้า